ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีกันย์คือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ณเรือนของราศีสิงห์แบบนี้เรียกได้ว่าดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนของวินาศมันก็อาจจะทำให้ชาวราศีกันย์เองอาจจะมีจุดของการอึดอัดใจไม่สบายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่เนื่องจากดาวพุธณตำแหน่งนี้นะครับติดตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราชติดตำแหน่งมหาจักรและก็ราชาโชคอยู่มันก็ยังมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตได้ดีอยู่ยิ่งดาวอังคารกุมตัวของคุณอยู่แบบนี้อังคารนะครับก็ถือว่านะครับเป็นจุดของการที่อยากพร้อมให้คุณนะครับต่อสู้ฝ่าฟันชีวิตเพราะอังคารเป็นดาวขยันเป็นดาวอดทนเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณก็ยังมีแนวโน้มของการที่จะฝ่าฟันไปได้กับทุกๆอุปสรรคอยู่นั่นเองส่งผลทำให้นะครับชีวิตของชาวราศีกันย์เองในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปดอาจจะมีจุดของการอึดอัดอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขแต่สุดท้ายคุณก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ทุกๆอุปสรรคนั่นแหละครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุการณ์หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยาตั้งแต่เวลาตีห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเพราะช่วงจังหวะนั้นนะครับดาวพุธจะยกออกมาจากเรือนสิงห์เข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันย์ในช่วงของเช้าในวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองช่วงเวลานี้นะครับของตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปทำให้นะครับอิทธิพลของดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและก็ได้ตำแหน่งติดตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งของมหาอุดเรียกได้ว่านะครับดาวพุธณตำแหน่งนี้ดีที่สุดในรอบปีกันเลยทีเดียวส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์จะกลับมามีเรื่องราวของชีวิตที่ดีขึ้นสำเร็จมากขึ้นนะครับได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามากขึ้นกว่าเดิมเพราะช่วงจังหวะนี้เป็นถือว่านะครับเป็นจุดจังหวะที่ลงตัวที่สุดของชาวราศีกันย์ในรอบปีเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่สำคัญเองนะครับดาวพุธเองณตำแหน่งนี้นอกจากติดตำแหน่งของเกษตราธิบดีและมหาอุดแล้วยังได้ตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยเพราะฉะนั้นความเป็นอุดมเกณฑ์ก็คือให้คุณแก่ชะตาอย่างยิ่งแก่ชาวราศีกันย์นั่นเองแถมยังอยู่เคียงข้างกับดาวอังคารนะครับซึ่งถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนเข้าไปใหญ่มีความขยันมีความอดทนในการต่อสู้ฝ่าฟันเข้าไปอีกทำให้นะครับชาวราศีกันย์จะมีลูกฮึดพลังงานนะครับในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตที่พุ่งทะยานอยากจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาได้ในช่วงเวลานี้นั่นเอง ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับตีห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปเมื่อจังหวะดาวพุธได้ตำแหน่งที่ดีเป็นเกษตรเป็นมหาอุดและก็เป็นอุดมเกณฑ์แบบนี้ชีวิตของชาวราศีกันย์ก็จะเริ่มมีจุดลงตัวเกิดขึ้นนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรอยู่ในจุดที่เสียในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปดการงานของคุณก็เช่นเดียวกันช่วงเวลานั้นอาจจะเกิดปัญหาภาวะความกดดันภาวะความตึงเครียดอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของงานให้คุณต้องเผชิญกับการแก้ปัญหาให้คุณต้องเผชิญเกี่ยวกับการที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ แต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด เหมือนที่บอกไปครับ เมื่อดาวพุธมีเกณฑ์การโยกย้ายในตำแหน่งเกษตราธิบดี มหาอุด และก็รวมถึงอุดมเกณฑ์ตรงนี้ ก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวชีวิตที่ดีขึ้น ฉะนั้นเรื่องการงานของชาวราศีกันย์เองครับ ก็จะเริ่มคลี่คลายกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถหมดไปได้ ผ่านไปได้ในทุกๆอุปสรรค และชีวิตก็จะมีโอกาสที่จะพร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว เพราะจังหวะของดาวพุธก็ถือว่าเปลี่ยนเป็นมหาอุด และก็เปลี่ยนเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงอย่างเต็มที่นั่นเอง ส่งผลทำให้ชาวราศีกันย์ในเรื่องการงานนะครับ ตัวของคุณเองก็จะเริ่มคลี่คลายขึ้นกับสถานการณ์ที่กดดันก่อนหน้านี้ และก็ผ่านมันไปได้หลังจาก ยี่สิบแปด ยิ่งจังหวะที่ถือว่านะครับดาวพุธมากุมตัว และดาวอาทิตย์เองก็ยกในวันที่ สิบแปด ตามมาก่อนหน้านั้นแล้วเรียบร้อย ก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความน่าเชื่อถือ ให้แก่ชาวราศีกันย์ในการขับเคลื่อนชีวิตคุณ ดาวอาทิตย์มากุมชะตานะครับ อยู่ร่วมกันกับดาวพุธตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการ ชาวราศีกันย์นะครับ พูดจาอะไรก็จะมักเป็นหลักเป็นฐาน พูดจาอะไรก็ได้รับความเชื่อถือ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้คุณจะมีเกณฑ์การพูดจาสื่อสารที่ดีมาก คุณพูดไปแล้วก็มักจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับเงื่อนไขข้อตกลงการสัญญา ก็จะประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงจังหวะที่ดาวพุธเป็นเกษตร และดาวพุธเป็นมหาอุดนั่นเอง ยิ่งเจอกับดาวอาทิตย์เข้ามาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้แล้ว ก็จะยิ่งเป็นจุดสำคัญใหญ่เลยนะครับ ในการที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จให้แก่ชาวราศีกันย์เกิดขึ้น ทำให้การงานของชาวราศีกันย์จริงๆแล้วเริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยา แต่ถ้าจะเกิดจะขับเคลื่อนจริงๆเกี่ยวกับอุปสรรคที่ผ่านไปได้อย่างชัดเจน ก็จะเกิดขึ้นหลังจาก ยี่สิบแปด กันยานั่นเอง โดยภาพรวมแล้วนะครับ ถึงแม้ก่อนหน้านั้นอาจจะดูตึงๆบ้าง เครียดๆบ้างในตอนอยู่วินาศ แต่ก็ยังมีทางออกและก็ทางรอดไปต่อเพราะดาวอังคารกุมตัวก็ยังเป็นลักษณะของการที่ต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ หรือพร้อมที่จะลุยตะลุยกับการแก้ปัญหาได้อยู่นั่นเอง ส่งผลทำให้การงานของคุณในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงครับกับการต่อสู้และก็ฝ่าฟัน แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ ยิ่งสำคัญในช่วงของปลายเดือน ก็จะยิ่งมีจุดของการลงตัวก้าวกระโดดในลักษณะที่การงานเติบโตขึ้น ดีขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวการเงินของคุณก็คือดาวศุกร์นะครับ การที่ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำอย่างกรกฎ ดาวศุกร์เดิมทีเดียวก็ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำอยู่แล้ว ยิ่งไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำยิ่งเกื้อกล่อมเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี ส่งผลทำให้นะครับเรื่องการเงินดีและก็ลงตัวมากๆ สิ่งที่สำคัญนะครับดาวศุกร์ของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของชาวราศีกันย์ติดตำแหน่งของราชาโชคอีกด้วย และก็แถมตำแหน่งพ่วงเข้ามาด้วยอีกอย่างนึงก็คืออุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นอิทธิพลของคำว่าราชาโชค คุณก็มีความเป็นโชคลาภอยู่ ความโชคดีอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือภพเรือนตรงนี้ยังเป็นภพเรือนของโชคลาภอีกด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์คนไหนนะครับ คาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จ เกี่ยวกับเรื่องของความฟลุก เรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ได้มาแบบง่ายดาย หรือได้มาแบบฟลุกๆนะครับ ก็ถือว่าช่วงเวลานี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปด เป็นจุดลงตัวเป็นอย่างดี ในการที่คุณจะมีโอกาสได้รับการเงินแบบฟลุกๆกับเขาได้อยู่ หรือการเงินแบบโชคช่วย หรือโชคลาภกับเขาได้อยู่นั่นเอง เพราะถือว่าดาวการเงินเป็นตำแหน่งราชาโชค ราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะเรือนของโชคลาภนะครับ และก็เจอกับดาวพระเกตซึ่งถือว่าเป็นดาวเก่าแก่นะครับ ก็ถือว่านะครับคุณจะได้โชคลาภจากสิ่งเก่าแก่ จากสิ่งโบราณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณแก่ชะตาแก่ชาวราศีกันย์อย่างดี เพราะถือว่าดาวพระเกตอยู่ในเรือนลาภะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณแก่ชะตานั่นเองครับทำให้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกันย์เองนะครับถือว่าเป็นการเงินที่จุดจังหวะดีมาก มีการลงตัว มีความสำเร็จ ถ้าเกิดติดขัดเรื่องการเงินก็ผ่านพ้นไปได้ รอดไปได้อย่างแน่นอน มีเกณฑ์การได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นทำให้สุดท้ายแล้วทุกๆวิกฤตที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับภาระการเงินก็ผ่านไปจนได้นะครับ การเงินของคุณนะครับจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยา เพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีดาวศุกร์จะยกออกมาจากเรือนกรกฎเข้าไปสู่ในเรือนของราศีสิงห์ซึ่งถือว่าเป็นภพวินาศสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่ว่าเงินอยู่ในวินาศเท่านั้นนะครับแต่ยังเจอกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์ที่เข้ามาเล็งกับดาวศุกร์อีกด้วยทำให้การเงินของคุณมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายสูงหรือมีเรื่องราวของการเงินที่อยู่ๆเข้ามามีรูปแบบของการแตกหักมีการเสียหายเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นฉะนั้นนะครับในช่วงของปลายเดือนอาจจะเป็นรายจ่ายของคุณที่สูงมากทำให้คุณเก็บเงินไม่อยู่หรือรูปแบบการเงินที่คุณจะต้องกดดันแต่ข้อดีก็คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอังคารกุมตัวของคุณแบบนี้ดาวพุธโดยเฉพาะดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าให้คุณกับชะตาอยู่ฉะนั้นถึงแม้อุปสรรคอาจจะเกิดอุปสรรคอาจจะมีบ้างนะครับแต่ก็ผ่านไปได้เอาตัวรอดไปได้อยู่ดีฉะนั้นก็ถือว่าอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องหนักหนาแน่นอนอาจจะเป็นลักษณะของรายจ่ายเยอะรายจ่ายมากให้คุณรู้สึกถึงความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้บ้างแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้อยู่ดีนั่นเองจึงเป็นภาพรวมที่เรียกว่าในเดือนนี้ด้านการเงินของคุณก็ถือว่าเป็นการเงินที่ดีมากๆแทบตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกันย์กันบ้างนะครับสำหรับความรักของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีเมษได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ราชาโชคคือเรื่องราวของการที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่อิทธิพลของดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในภพเรือนที่เสียอย่างมรณะตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดของการที่เรียกว่าคุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับความรักของคุณหรือคู่ครองของคุณนะครับมีความสำเร็จในตัวเขาและก็ได้ละอานิสงส์ที่ดีๆบวกๆมาแก่ตัวคุณเกิดขึ้นได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญตามมาก็อาจจะมีเรื่องราวของการอึดอัดใจกันอยู่หรือมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันอยู่สักเท่าไหร่ฉะนั้นนะครับความรักของชาวราศีกันย์เองถือว่าเป็นความรักที่ยังอึดอัดอยู่มีความไม่สบายใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักมีความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้ ช่วงเวลานี้ความรักของคุณอาจจะดูจืดจางนิดนึงนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่เรียกว่าดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนสิงห์มันจะเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด กันยาความรักจึงจะเริ่มมีกลับมาลงตัวอีกครั้งกลับมามีดีอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการที่จะทำให้คุณรู้สึกดีๆเกิดขึ้นที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความก้าวหน้ามีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมเกี่ยวกับความรักนั่นเอง แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับเกี่ยวกับความรักของคุณก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยสู้ดีนักมีความอึดอัดใจอยู่ถึงแม้จะมีความสำเร็จลึกๆอยู่อะไรบางอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกันย์เองก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรือไปโฟกัสเกี่ยวกับความรักมากนักเพราะความรักมันก็จะทำให้คุณเองก็รู้สึกถึงการ fail fail หรือปวดหัวหรือไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกันย์นั้นถือว่าคุณนะครับโดยภาพรวมอาจจะดูเหนื่อยนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องทั้งความรักการงานและก็รวมถึงในเรื่องการเงินที่คุณจะต้องเจอกับปัญหาตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าคุณจะดีก็ต่อเมื่อช่วงของปลายเดือนกันเลยทีเดียวครับที่จะมีจุดดีๆให้คุณรู้สึกดีเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นั่นเอง นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของปัญหาที่คุณต้องแก้ไขตลอดทั้งเดือน เหนื่อยนิดนึงต่อสู้นิดนึงฝ่าฟันหน่อยนะครับแต่สุดท้ายนะครับอย่างที่พูดไปนั่นแหละครับว่าอย่างน้อยๆดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในจุดที่เอาอยู่หรือแข็งแรงอยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่คุณก็ยังสู้กับมันได้คุณก็ยังสามารถฝ่าฟันมันทุกๆอุปสรรคไปได้อยู่นั่นเอง ทำให้คุณสุดท้ายนะครับเอาตัวรอดไปได้จนได้นั่นแหละครับจนกว่านะครับรอจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางเข้าร่องเข้ารอยทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะเริ่มลงตัวในตอนนั้นทำให้ตัวของคุณเองสบายใจขึ้นมีความสุขในการดำเนินชีวิตเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีกันย์อาจจะต้องสู้หน่อยฝ่าฟันนิดหน่อยนะครับฉะนั้นก็ต้องอดทนเอาไว้นะครับเพราะว่าในช่วงปลายเดือนก็จะมีอะไรดีๆรอคอยคุณอยู่นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ